สวัสดีเช้าแสนสดใสวันนี้ค่ะ ตื่นมาแต่เช้าต้องมาทำอะไรกันก่อน ต้องมาเรียนกันก่อนนะคะ วันนี้บองอยู่ไหนบอง
มาแล้วบองมาแล้ว
อ๋อ บองเหรอเนี่ย
บองเหรอเนี่ย
แล้ววันนี้ทรงอะไรคะ
กระโปรงที่คุณครูตัดให้เมื่อวาน บองเอามาเปลี่ยนเป็นหมวกนี่ไงคะ
อ้าว แล้วไหนบอกว่าอยากใส่กระโปรง
อยากได้กระโปรงสีแดง
เดี๋ยวคุณครูหาให้นะกระโปรงสีแดง
สวยไหมคะน้องป.1
น้องป.1ว่าสวยแล้วค่ะ มาเรียนได้แล้ว
สวยแล้วค่ะ มาเรียนได้
เมื่อวานเราเรียนสระอีมีตัวสะกด บองยังจำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องสระอึ
วันนี้เราจะเรียนเรื่องสระอึ
บองจำสระอึได้ไหมคะ
บองชอบลืมสระอึนี่แหละค่ะ บองจำไม่ค่อยได้เลย
อ้าว ถ้างั้นเดี๋ยวคุณครูจะเล่าเรื่องสระอึให้ฟัง
คุณครูจะเล่าเรื่องสระอึให้ฟัง
ตั้งใจฟังนะ อ้าว อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็เงียบๆ ตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าเรื่องสระอึให้ฟังนะคะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ มีสระอิอยู่หนึ่งตัว แบบนี้สระอิอยู่บนหลังคา ตอนนี้สระอิเป็นหลังคาบ้านนะ ตอนแรกมันเป็นสระอิ มันเป็นหลังคาบ้าน แล้วก็มีแมวตัวหนึ่ง มันชอบเดินขึ้นไปบนหลังคา มันเดินไปเดินมา เดินไปเดินมา เดินขึ้นบนหลังคาทุกวันเลย และในวันหนึ่ง วันนี้มันขึ้นไปบนหลังคาเหมือนทุกวัน แต่วันนี้อยู่ๆ แมวตัวนี้ก็รู้สึกปวดอึขึ้นมา มันก็ขี้เกียจลงไปข้างล่าง มันก็เลยจัดการอึออกมาหนึ่งก้อน แล้วก็วิ่งหนีไป อึหนึ่งก้อนของแมวก็ติดอยู่บนหลังคา ไม่มีใครมาล้างออกเช็ดออก อึก้อนนั้นก็ติดอยู่บนหลังคาแบบนี้ นานเข้านานเข้าหลังคาสระอิหลังนี้ก็กลายเป็นสระอึ อึแมว สระอึ สระอึ มีอึหนึ่งก้อนอยู่ข้างบนกลมๆ นะคะ สระอึ เป็นแบบนี้ สระอึ มีอึกลมๆ และแล้วหลังจากนั้นสระอิตัวนี้ก็กลายเป็นสระอึ แต่สระอิมีหลายตัว สระอิตัวอื่นก็ยังเป็นสระอิ แต่สระอิตัวนี้กลายร่างเป็นสระอึขึ้นมา แบบนี้เราเรียกว่าสระอึ สระอึมีอึแมวหนึ่งก้อน สระอึ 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 อ้าว บองจำได้หรือยังคะว่าตัวนี้มันเรียกว่าสระอึ
จำได้แม่นเลยค่ะ สระอึมีอึแมวหนึ่งก้อน
โอ้ย ไปแล้วสระอึ สระอึ มินอึแมว สระอึมินอึแมวหรือเปล่า เอาไปได้แล้ว สระอึไปได้ มาฝึกอ่านกันดีกว่า
สระอึมินอึแมวหรือเปล่า เอาไปได้แล้ว สระอึไปได้ มาฝึกอ่าน
อ้าว มาฝึกอ่านสระอึกัน
มาฝึกอ่านสระอึกัน
แต่ตอนนี้บองต้องไปพักก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูสอนน้องป.1ก่อนนะคะ
ทุกคำเลย แต่ตอนนี้บองต้องไปพักก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูสอนน้องป.1ก่อนนะคะ
โอ้ย บองไม่ดื้อเนาะ เอาไปนั่งก่อนนะคะ ไปอยู่ที่ตัวเองนะคะ อ้าว ห้ามพูดนะ เดี๋ยวเรามาฝึกสะกดคำที่ผสมด้วยสระอึกันนะคะ มาเลย มาเลย กระดานค่ะ แบบนี้เรียกว่าสระ สระอึ สระอึ มีกลมๆอยู่ข้างบนหัว สระอึนะคะ สระอึ จำได้ไหมคะ เอาไหนว่าพร้อมกัน สระอึ สระอึ สระอึต้องวางอยู่ข้างบนนะคะ วางอยู่ข้างบนพยัญชนะนะคะ จะวางข้างหลังไม่ได้ จะวางข้างล่างก็ไม่ได้ ต้องวางข้างบน อ้าว มาดูคำ คำนี้สะกดว่ายังไงคะ รอ อึ รึ คำนี้ ตอ อึ ตึ ได้นะคะ สระอึนะ ทีนี้สระอึเมื่อมีตัวสะกดมันจะเป็นยังไง มันจะแปลงร่างหรือเปล่านะคะ เอามาดูเมื่อกี้ ตออึตึ แบบนี้ตออึตึ ใส่ตัวสะกดเข้าไป วันนี้ให้กอไก่เป็นตัวสะกดตัวแรก กอไก่แม่กก สะกดพร้อมกัน ตอ อึ กอ ตึก ตอ อึ กอ ตึก ตึก สระอึเปลี่ยนตรงไหนไหมคะ สระอึแปลงร่างไหมคะ ไม่เลย สระอึอยู่ที่เดิม สระอึไม่ต้องแปลงร่าง สระอึเรียกว่าเป็นสระคงรูปอยู่ที่เดิมเลยค่ะ ตออึกอ ตึก เดี๋ยวเราไปฝึกสะกดคำที่ผสมด้วยสระอึแล้วมีตัวสะกดกัน มาเลย เข้าแถวกันมาเลย มาดูคำที่หนึ่ง สะกดว่า บออึกอ บึก บออึกอ บึก บึก ได้นะ คำต่อไป สะกดพร้อมกัน สออึกอ สึก สออึกอ สึก ใช้สอศาลานะคะ คำนี้สออึกอ สึก สอเสือก็ใช้ได้นะคะ แต่วันนี้คุณครูเอาสอศาลามาบ้าง เพราะสอศาลาไม่ค่อยได้ใช้เลย สออึกอ สึก ได้นะคะ คำต่อไป คำนี้สะกดพร้อมกัน ลออึกอ ลึก ลออึกอ ลึก ลออึกอ ลึก ได้ คำต่อไปขึ้นมา สะกดพร้อมกันค่ะ ออึดอ อึด ออึดอ อึด ออึดอ อึด คำต่อไป ยออึดอ ยึด ยออึดอ ยึด ยออึดอ ยึด ได้นะคะ คำต่อไปค่ะ ทออึบอ ทึบ ทออึบอ ทึบ อ้าว คำต่อไป สะกดพร้อมกัน บออึงอ บึง บออึงอ บึง บออึงอ บึง คำต่อไปค่ะ สะกดพร้อมกัน ถออึงอ ถึง ถออึงอ ถึง ถึง ได้นะคะ คำต่อไปเชิญเลยค่ะ คำต่อไปมาแล้ว สะกดพร้อมกัน พออึงอ พึง พออึงอ พึง พึง ได้นะคะ เอาไปได้ คำต่อไปมาค่ะ คำต่อไปสะกดพร้อมกัน ซออึมอ ซึม ซออึมอ ซึม ซออึมอ ซึม ได้นะเอามาคำสุดท้ายคำสุดท้าย สะกดพร้อมกันค่ะ พออึมอพึมพออึมอพึมพออึมอพึมได้นะพึมพึมพำพึมได้นะคะทีนี้เรามาดูเป็นคำกันบ้างวันนี้มี10คำเหมือนเดิมตั้งใจดูให้ดีนะคะเอามาเลยคำที่หนึ่ง สะกดพร้อมกันค่ะ ลออึกอลึกลออะบอลับลึกลับลออึกอลึกลออะบอลับลึกลับลึกลับได้นะคะเรื่องลึกลับได้นะไปได้คำต่อไป ออึดออึดออะดออัดอึดอัดออึดออึดออะดออัดอึดอัดอึดอัดได้นะคะอึดอัดไปได้คำต่อไป สะกดพร้อมกันค่ะตออะตะลออึงอลึงตะลึงตออะตะลออึงอลึงตะลึงตะลึง ตะลึงได้นะคะ คำต่อไปสะกดพร้อมกันดออึงอดึงดออึงอดึงมออือมือดึงมือดึงมือดึงมือได้นะคะคำต่อไปขึ้นมา มาสะกดพร้อมกันค่ะปลออาปลาปลออาปลาบออึกอบึก ปลาบึกปลออาปลาบออึกอบึกปลาบึกปลาบึกได้นะคะเอาไปคำต่อไป คออึกอคึกคออะกอคัก คึกคัก คออึกอคึกคออะกอคักคึกคักคึกคักได้นะคะคึกคักคำต่อไป สะกดพร้อมกันซออึมอซึมซอเอาเซาซึมเซาซึมเซาซึมเซาได้นะคะซึมเซาคำต่อไป ตออึกอตึกสออูงอสูงตึกสูงตึกสูงตึกสูงได้นะคะตึกสูงเอามาคำต่อไปเลยสะกดพร้อมกันค่ะปออาปาไม้เอกป่าทออึบอทึบป่าทึบป่าทึบป่าทึบได้นะคะป่าทึบไปได้และสุดท้ายสะกดพร้อมกันสออูสูไม้โทสู้สออึกอศึกสู้ศึกสู้ศึกสู้ศึก ได้นะคะสู้ศึกไปได้ทีนี้มาทบทวนแบบอ่านเร็วๆอีกหนึ่งรอบนะคะคำละ2ครั้งพร้อมนะพร้อมนะอ้าวมาขึ้นมาเลย ลึกลับ ลึกลับ อึดอัด อึดอัด ตะลึงตะลึง ดึงมือดึงมือ ปลาบึก ปลาบึก คึกคัก คึกคัก ตึกสูง ตึกสูง ซึมเซา ซึมเซา ป่าทึบ ป่าทึบ และสุดท้าย สู้ศึก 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 ได้นะคะ อ้าว เอาไปเตรียมตัวเขียนตามคำบอก 5 คำมา พร้อมเลย อุปกรณ์พร้อม ขึ้นมา ขึ้นมา ไป เขียนตามคำบอกกันค่ะ มาต่อจากเมื่อวาน วันนี้เรามาเขียนตามคำบอก พร้อมหรือยังคะ น่าจะพร้อมแล้วนะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย คุณครูจะไปที่ข้อที่ 1 แล้วนะคะ ไปละ ข้อที่ 1 คำว่า ลึกลับ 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 เฉลย ลึกลับ ลออึกอลึก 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 ลออะบอลับ ลึกลับ อ้าว คำที่ 1 ลึกลับ ได้ไหมคะ ถูกกันหรือเปล่า ไปต่อกันที่ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 คำว่า อึดอัด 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 เฉลยคำว่า อึดอัด ออึดออึด ออึดออึด ออะดออัด อึดอัด อ้าว ตรวจเลยค่ะ ดูให้ดีนะคะ ผิดถูกยังไงดูให้ดี ใครถูกกาถูกเลย ไปต่อกันที่ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 คำว่า ดึงมือ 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 เฉลยคำว่า ดึงมือ ดอ อึ งอ ดึง ดอ อึ งอ ดึง มอ อือ มือ มอ อือ มือ ดึงมือ ไปแล้วนะ สามคำ ต่อกันเลยค่ะ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 คำว่า ปลาบึก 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 เฉลย ปลาบึก มาเฉลยปลาบึกนะคะ ปลอ ปลออา ปลา ปลออา ปลา บออึกอ บึก ปลาบึก ปลาบึกไม่ใช่ปลาหมึก ปลาบึกนะคะ ปลาบึกเป็นปลาตัวใหญ่มาก ต่อไป ไปที่ข้อ 5 ข้อ 5 คำว่า ตึกสูง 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 เฉลย ตึกสูง ตออึกอ ตึก สะกดด้วยแม่กก กอไก่คือแม่กก ตออึกอ ตึก สอ อู งอ สูง ตึกสูง ตรวจดูเลยค่ะ 5 ข้อ ถูกกันกี่ข้อคะ ใครได้ 5 ก็ตรวจแล้วก็เขียน 5 นะคะ ตรวจใครได้เท่าไหร่ เขียนมาตรงนี้ตัวเล็กๆ นะ ได้ 5 ได้ 4 ได้ 3 เขียนมาเลย เขียนเสร็จแล้วอย่าลืมอะไรคะอย่าลืม2ช่องนี้นะคะไปฝึกซ้ำเก่งจังอย่าลืมเขียน2ช่องใครเขียนผิดต้องแก้ให้ถูกทั้ง2ช่องนะคะใครเขียนถูกแล้วก็คัดลงไปสวยๆนะ จัดการตรวจก่อนใครผิดบ้างใครผิดบ้างแก้เลยค่ะแก้เลยใครที่ถูกแล้วก็เขียนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนไปทำหลังจากที่เราเรียนเสร็จนะคะนักเรียนไปทำให้เสร็จนะต้องทำให้เสร็จนักเรียนอย่าดองงานไว้นะคะไม่งั้นงานมันจะเค็มจะเปรี้ยวหมดแล้ว ส่วนข้างล่างนะคะเมื่อวานคุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าต่อไปนี้นักเรียนจะต้องเลือกคำเองแล้วก็แต่งประโยคเองคุณครูไม่ทำให้ดูแล้วนะคะนักเรียนต้องฝึกด้วยตัวเองแล้วนะคะอ้าวดังนั้นคุณครูฝากไว้ว่าอันนี้ให้ไปทำหลังจากที่เรียนเสร็จนักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะเลือก2ข้อนะเลือก2ข้อเลือกคำมาใส่ก่อนแล้วนำไปแต่งประโยคนะคะตรงนี้แต่งประโยคต้องเริ่มต้นถามว่าอะไรนะถามว่าใครทำอะไรนะคะดูคำในแผ่นที่คุณครูแจกได้เลยนะหรือดูจากที่อื่นก็ได้นะคะเรียบร้อยวันนี้อย่าลืมทำให้เสร็จนะคะเขียนตามคำบอกเขียนให้ครบทั้ง3ช่องนะคะแล้วก็แต่งประโยคให้เสร็จให้เรียบร้อยนะทีนี้มาทบทวนแบบอ่านเร็วๆอีกหนึ่งรอบนะคะคำละ2ครั้งพร้อมนะพร้อมนะอ้าวมาขึ้นมาเลย ลึกลับ ลึกลับ อึดอัด อึดอัด ตะลึงตะลึง ดึงมือดึงมือ ปลาบึก ปลาบึก คึกคัก คึกคัก ตึกสูงตึกสูง ซึมเศร้า ซึมเศร้า ป่าทึบ ป่าทึบ และสุดท้าย สู้ศึกสู้ศึกสู้ศึก
น้องบองมาแล้วมาแล้ว
ได้นะคะ มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วเมื่อกี้บอกว่าจำสระอึไม่ค่อยได้ตอนนี้จำได้หรือยังคะ
ได้แม่นเลยค่ะสระอึต้องมีกลมๆอยู่บนหัวด้วย
คุณครูใส่อึแมวบนหัวบองได้ไหม
ไม่ได้หัวบองไม่ใช่สระอึนะคะ
เอาหรอคุณครูว่าจะใส่สักหน่อยน้องจะได้จำได้นี่สระอึตรงนี้มีกลมๆตรงนี้ตรงนี้
ว่าจะใส่สักหน่อยน้องจะได้จำได้นี่สระอึตรงนี้มีกลมๆตรงนี้ตรงนี้
ใส่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอามาเดี๋ยวบองอ่านตามคุณครูนะคะคุณครูจะอ่านแบบยาวๆทีเดียวเลยดูซิว่าบองจะอ่านได้ไหมนะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เอามา ลึกลับอึด
ลึกลับ
ให้คุณครูอ่านให้จบก่อนสิคะ
คุณครูอ่านให้จบก่อนสิคะ
อ๋อคุณครูหายใจไม่ได้ใช่ไหมถ้าคุณครูเว้นวรรคคือบองพูดทันทีเลยใช่ไหมคะ
ทีเลยใช่ไหมคะ
โอเคคุณครูเว้นวรรคไม่ได้คุณครูต้องเฮือกเดียวเลยนะเอาได้ยาวๆไปฟังดีๆลึกลับอึดอัดตะลึงดึงมือปลาบึกคึกคักตึกสูงซึมเศร้าป่าทึบสู้ศึก
ให้คุณครูต้อง อึดอัดตะลึงดึงมือปลาบึกคึกคักตึกสูงซึมเศร้าป่าทึบ
ได้9 คำเอาใหม่
เก้าคำเอาใหม่
คุณครูหายใจไม่ได้เลยใช่ไหมถ้าคุณครูหยุดปุ๊บบองก็พูดแทรกปั๊บ
ใจไม่ได้เลยใช่ไหมถ้าคุณครูหยุดปุ๊บบองก็
โอเคอ่ะคุณครูห้ามหยุดใช่ไหมคะ10 ข้อคุณครูต้องยาวโอเค
โอเคอ่ะคุณครูห้ามหยุดใช่ไหมคะ10
คุณครูจะรวดเดียวเลยนะหายใจไม่ได้ใช่ไหมอ่ะได้
ใจไม่ได้ใช่ไหม
ลึกลับอึดอัดตะลึงดึงมือปลาบึกคึกคักตึกสูงซึมเศร้า
ลึกลับอึดอัดตะลึงดึงมือปลาบึกคึกคักตึกสูง
ไม่ครบอีกแล้วอ่ะบองรอคุณครูด้วยสิคุณครูหายใจไม่ทัน
ไม่ครบอีกแล้วอ่ะบองรอคุณครูด้วยสิคุณครูหายใจไม่ทัน
ถ้าอย่างนั้นคุณครูแบ่งทีละครึ่งนะลึกลับอึดอัดตะลึงดึงมือ
ลึกลับอึดอัดตะลึงดึงมือ
ปลาบึกคึกคักตึกสูงซึมเศร้าป่าทึบสู้ศึก
ปลาบึกคึกคักตึกสูงซึมเศร้าป่าทึบสู้ศึก
โอ้โหได้คุณครูหายใจไม่ได้เลย
ได้คุณครูหาย
ได้คุณครูหายใจไม่ได้เลยบองจะพูดอย่างเดียว คุณครูต้องพูดเบาๆบองจะได้ไม่ได้ยิน
เบาๆบองจะได้ไม่ได้ยิน
ยังได้ยินอีก เอาไหนบองลองหมุนโชว์ซิว่าสวยหรือยัง โอ้ยสวยงาม
งามคุณครูอย่าลืมกระโปรงสีแดงให้บองนะคะ
จะใส่กระโปรงด้วยเหรอ
บองด้วยเหรอ
ขามีไหมเนี่ย
มีไหมเนี่ย
แล้วบองมีขาไหม
ไหน
แล้วขาบองไปไหน
ขาบองไปไหนคะคุณครู
อ้าวมาถามคุณครูแล้วคุณครูจะรู้เหรอขาบองไปไหนล่ะมันอยู่ข้างในเหรอ
จะรู้เหรอขาบองไปไหน
บองก็เดินไม่ได้สิแบบนี้ไม่มีขา
เดินไม่ได้แบบนี้ไม่มีขา
อ้าวจบสระอึจบแล้ว
จบสระอึจบแล้ว
อ้าวลาน้องป.1 ก่อน
นี้เราเรียนคำที่ผสมด้วยสระอึและมีตัวสะกดนะคะน้องจำได้ไหมคะหรือว่าลืมไปแล้วต้องทบทวนบ่อยๆอ่านหนังสือเยอะๆนะคะจะได้เก่งเหมือนบอง
เก่งเหมือนบองอ้าวลาน้องป.1 ก่อนวันนี้บองไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
วันนี้บองไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จำได้หรือยังคะสระอึสระอึมีกลมๆข้างบนนะคะอย่าลืมสระอึสระอิสระอีสระอึนะคะอย่าลืมมันคล้ายๆกันแต่มันมีข้อสังเกตที่แตกต่างกันนะคะสระอึมีอะไรแล้วนะมีกลมๆมีอึแมวอยู่หนึ่งก้อนใช่ไหมคะสระอึจำให้ได้นะคะถ้าจำไม่ได้ต้องทำยังไงคะจำไม่ได้ก็ต้องทบทวนดูซ้ำบ่อยๆฝึกเขียนบ่อยๆนะคะอ่านเยอะๆจะได้เก่งนะคะจะได้อ่านออกเขียนได้ แต่วันนี้จบแล้วสำหรับสระอึที่มีตัวสะกดวันนี้ไปเล่นได้ไหมคะไปเล่นได้เลยค่ะแต่อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะอ้าวบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ครูคะคุณครูอย่าลืมตัดกระโปรงสีแดงให้บองนะคะ
จำเป็นต้องเป็นสีแดงด้วยเหรอคะแล้วคุณครูไม่มีผ้าสีแดง
ซื้อสิคะ
แล้วคุณครูมีเงินไหม
ไหม
เดี๋ยวไปขอคุณครูนิพาอีกนะ
มีตังค์ไหมคะ
ไม่มีตังค่ะ กะ แอะ คุณนิพาไปซื้ออัลบั้มลิซ่าหมดแล้วค่ะบอง
คุณนิพาไปซื้ออัลบั้มลิซ่าหมดแล้วค่ะบอง
คุณครูเอาผ้ามาให้หนูทำเองนะคะกระโปรงนะ
ทำไม่เป็น
ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวคุณครูเอาผ้าสีแดงมาให้ทำเองเลยเกิดเป็นบองต้องทำเป็นทุกอย่างเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เอาไปพักผ่อน